Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ วุ่นรักนักเย็บตอนที่ 45 ฉันเป็นคนดี วงเล็บต่อหน้าเมีย ด้านภูมา บรรยากาศน่าอึดอัดใจเพราะลุงมานพมาด่ามาถึงที่บ้าน เลือกเวลาที่ป้าไม่อยู่ใส่เต็มเหนียวกับอารมณ์ที่มาเต็มเรียกร้องให้ผมนั้น ยังไงก็ต้องแต่งกับเมย์เพื่อรักษาหน้าและชื่อเสียง หัดนึกถึงวันที่อยากจะพาลูกสาวผมเข้าบ้านบ้าง ลูกสาวผมเที่ยวไปเที่ยวมาดูแลพวกคุณ ในตอนที่ ตอนที่ภูไปกกอีเมียน้อย ประโยคแบบนี้ไม่มีความเป็นผู้เดียวซะเลย เมียน้อยที่ไหน ผมมีเมียแค่คนเดียว เรื่องนี้ผมผิดเองคนเดียว มาผมไม่เกี่ยว คุณก็ต้องคิดถึงตอนปฏิเสธด้วยสิ เอาเถอะ ผมจะไม่โยนความผิดให้ใครทั้งนั้น ผมผิดเอง มันคือความคึกคะนองของผมเอง ม้าผมไม่เกี่ยว แต่การที่ผมคบหาดูใจกับหนูเมนั้น มันก็ทำให้ผมรู้ว่าเธอไม่ใช่ นิสัยของเราเข้ากันยาก ต่อไปในภายภาคหน้าผมจะต้องมีผู้หญิงคนอื่นไปเรื่อยๆ เธอเองก็จะต้องเสียใจไปจนตายแน่ๆ แต่มึงก็ไม่ควรหลอกฟันลูกกูไหม ผมไม่ได้บังคับฝืนใจใดๆ มันคือการยินยอมพร้อมใจซึ่งผมเองก็ยอมรับผิด ผมไม่ใช่เด็กจะมาแอบอยู่หลังแม่ ถ้าจะด่าก็ด่าที่ผมมาไม่เกี่ยว นอกจากเรื่องน้องเมย์มีเรื่องอะไรอีกไหมครับ ผมรู้สึกว่าการมาพาคนมาเยอะแบบนี้มันไม่ใช่แค่การมาคุยเรื่องแต่งงาน แล้วคุณก็ไม่ควรมาหาภรรยาของคนอื่นในตอนที่สามีของเขาไม่อยู่ ผมดึงม้าไปหลบที่ด้านหลังผม ม้าไม่จำเป็นต้องมารับรู้เรื่องนี้เลย อย่ามาอวดดีให้มันมากนัก มึงต้องรับผิดชอบลูกกู ไม่งั้นกูจะถอนหุ้นจากเดอะเอ็มทั้งหมด ตามสบายครับ ถ้าคุณจะขายหุ้น ผมจะทำให้หุ้นทั้งหมดของเดอะเอ็มมันติดตัวแดง แต่ถ้าคุณจะกว้านซื้อ ผมจะทำให้มันสูงขึ้นที่สุด เอาให้คุณคิดไม่ถึงเลย อย่าคิดที่จะขู่ผม ผมไม่ใช่คนละมุนแบบป้า ตอนนี้ผมได้จับบังเหียนแล้ว คนที่ตัดสินใจจะทำอะไรคือผม ธุรกิจมันคือความน่าเชื่อถือ แล้วผมก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือละมั้ง ผมจะไปทำได้ยังไง ผมก็แค่ปากดีไปแบบนั้นแหละ ผมไม่ได้อยากจะร้ายกาจนะ แต่การที่จะทำให้เขามาโกรธที่ผมแค่คนเดียว ม้าผมเองจะปลอดภัย ให้ความเสี่ยงมาเสี่ยงที่ผมคนเดียวก็พอแล้ว มึงมันก็แค่เด็กอย่าคิดว่าจะทำได้ จะเอายังไงคุณเจ้าขาคุณเองก็มีลูกสาวคุณน่าจะเข้าใจว่าสิ่งที่ลูกชายคุณทำมันไม่ถูกต้อง แล้วมันต้องมีคนรับผิดชอบ เสียงที่คำรามลั่นไม่แผ่วลงเลยมันเริ่มกระตุกอารมณ์ของผม มาผมไปทำอะไรให้ จะด่าก็มาด่าที่ผมคนเดียวเด้ จะให้ผมรับผิดชอบด้วยอะไร ที่ไม่ใช่การแต่งงานผมมีคนที่รักแล้วแล้วผมก็ขอเธอแต่งงานไปแล้ว อะไรที่ไม่ใช่เรื่องนี้ผมจะให้เป็นการขอโทษที่ผมกระทำโดยไม่คิด แต่ถ้ายังตะคอกใส่ม้าผมอีก อย่าหาว่าผมไม่เตือน ผมคำรามลั่น อย่ามาเจ๋งในบ้านของคนอื่นนะผมไม่ได้รักสงบเหมือนป้าที่ผมยังทนอยู่เพราะรู้สึกผิดต่อลูกสาวลุงนะ ลุงมานพมีสีหน้าครุ่นคิดกับการเลือกการขอโทษของผม นี่ทำเพื่อลูกจริงปะเนี่ย ผมก็มองนาฬิกาลินินกำลังแข่งจบครึ่งแรกอยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ป่านนี้ผมยังไม่ไปดูที่สตูดิโอเลย ฉันต้องการหุ้น 5% ของเดอะเอ็ม แล้วจัดงานหลอกๆรักษาหน้าของนูเม่1 ปีให้หลังแกค่อยสร้างข่าวทิ้งลูกฉัน ด้วยให้แกเป็นคนผิดไม่มากไปหน่อยเหรอครับ แบบนี้คือปล้นเลยนะ 5% 1 ปีก็หลักร้อยล้านแต่งงานปลอมๆไม่เอาเพราะว่าเมียผมจะเป็นเมียน้อยทันทีงั้นผมจะเสนอให้ ผมจะเป็นคนเลวตอนนี้เลยไม่ต้องรอถึง1 ปี หุ้นให้ไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่คนในครอบครัว เราไม่มีการดองกันไม่มีการแลกเปลี่ยนใดๆสิ่งที่ผมจะให้ได้ คือผมจะยอมเป็นคนเลวผมจะขอโทษเธอออกสื่อ ผมจะรับผิดพร้อมกับที่แกเปิดตัวอีเมียน้อยใช่ไหมล่ะไม่ใช่ ลินินเป็นเมียคนเดียวแล้วผมจะแถลงข่าวเรื่องที่ผมประสบอุบัติเหตุเอาคนผิดมาลงโทษ ตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐาน ที่ใกล้จะครบแล้วผมจะดำเนินคดีทางกฎหมาย ผมพูดขึ้นมาผมยังต้องหาหลักฐานและความมั่นใจว่าอินมันแค่ขี้ประจบหรือมันทำงานให้ทางนี้ด้วย แววตาแดงกล่ำของลุงมานพมันบอกผมได้ดีว่าผมทำให้เขาโกรธมากแค่ไหน แต่นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ความโกรธมากมายมาระเบิดตุ้มที่ผมแค่คนเดียวม้าผมไม่เกี่ยว จุดจบเรื่องนี้ผมจะไม่เข้าไปนอนในคุก ผมมีลูกเมียที่ต้องเลี้ยงแล้วผมก็จะไม่ให้คนที่รักต้องเป็นอันตรายด้วยแต่จะให้เป็นธรรมผู้เองก็ต้องเลิกคบกับลินินด้วยนะ ประโยคของม้าทำให้ผมตกใจแล้วหันไปมองหน้าม้า ที่พูดออกมาได้ยังไงก็ผมบอกอยู่ว่าผมจะแต่งงานกับลินินม้าก็รู้ว่าลินินท้องอยู่อะ ผมไม่เลิก แกต้องเลิก ในเมื่อหนูเมย์ไม่ได้ลินินก็ไม่ได้ ไหนๆที่คิดว่าท้องลินินก็ไม่ได้ท้องอยู่แล้ว เลิกไป ฉันไม่ชอบลูกสะใภ้จนๆอะไรนั่นหรอกนะประโยคของม้านั้นทำให้ผมหยุดคิดว่ามันอาจจะทำให้ลินินปลอดภัยมากกว่าแต่การให้ผมอยู่ห่างเธอมันก็อันตราย เธอจะลำบากลูกผมจะลำบากเนอะไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ เฮ้ยเข้าใจไม่ได้ด้วยเรื่องนี้ แล้วอะไรคือความยุติธรรมของลินิน ลินินคือเมียแต่ผมต้องยอม <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อพอรู้ว่าความหมายของม้า แต่จะให้ผมทำยังไงผมรักเธอผมไม่ได้อยากจะห่างกับเธอสักหน่อยรอยยิ้มที่ผมพยายามจะสร้างมาตลอดตอนนี้มันไม่เหลืออีกแล้วจะเจ็บ มันก็ต้องเจ็บทั้งหมด แบบนี้ดีแล้วใช่ไหมคะคุณมานพ ฉันเอ็นดูหนูเมย์ที่สุด ในเมื่อหนูเมย์ไม่ได้ ผู้หญิงคนอื่นก็ต้องไม่ได้ มาพูดออกมาได้ยังไงโกหกออกมาหน้าตาเฉยผมเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชั่วเหมือนใครหงุดหงิดรับไม่ได้ไม่ชอบวิธีนี้ ขอให้มันทำได้เถอะฉันจะรอดูข่าวสารภาพบาปของมันอย่างใจจดจ่อเลยล่ะ ไปกลับ สิ่งที่มาพูดมันดันทำให้ลุงมานพพอใจและยอมถอยหลังกลับ แต่คนที่ไม่พอใจคือผมไง ผมรอให้ม้าไปส่งแขกขึ้นรถเพราะฝืนยิ้มต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้าผมจะไล่ตะเพิดแขกอันนี้ผมทำได้แบบไม่คิดเงินเลยไม่เกณฑ์ขึ้นเลยนะเนี่ยเสียเปรียบเขามาก็ยังยอมทำทำไมอ่ะตอนผมมีอะไรกับแม่ผมไปบังคับหรือไงหัวร้อนทีไรเป็นคนชั่วทุกทีเลย เอ้ยกลับไปแล้ว จบงานนี้แกก็ประกาศเลิกไปเลยฉันจะเอาเมียแกไปซ่อนไว้ที่ปลอดภัย ยอมทำไม ให้หลานฉันปลอดภัยยังไงล่ะวิธีนี้ป้าแกใช้มาก่อนแล้วฉันก็ปลอดภัยดีนี่ความโชคดีคือมันยังไม่น่าจะมั่นใจว่าลินินท้องนะ ไอ้แสงอาจจะไม่ใช่คนของพวกมันก็ได้ ชิ พวกมันคุยกับหนอนอยู่ไง มันก็เลยไปบอกใครไม่ได้ ตั้งแต่มันพยายามจะวุ่นวายกับเมียฉัน ฉันก็มั่นใจว่ามันหนอนแน่ๆนะมา เลยให้ตะเกียงวิเศษของม้าเอามันไปฝังไว้ที่ภูเก็ตบนเกาะของพี่เขย คนต่อไปไม่บอกดีกว่าผมไม่อยากให้คนขัดขวางอะไปเถอะมาไม่รู้ป่านนี้ลินินจะเป็นยังไงบ้าง แกฆ่ามันแล้วเหรอไอ้แสงน่ะ ทำไมมาพูดอะไรที่มันโหดร้ายแบบนี้ คนท้องเขาห้ามฆ่าสัตว์นะ ผมไม่บอกม้าหรอกนะเรื่องอะไรจะบอกให้ม้ารู้ม้ารู้ป้าก็รู้ แล้วแกท้องหรือยังไง ไอ้ภูกลับมาคุยให้รู้เรื่องนะแกพูดอะไรม้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยลูกผมบอกว่าผมจะไม่เลิกกับลินินหรอกนะ ไม่ใช่โว้ยใครเป็นคนต่อไปไอ้อินเหรอหรือใครแล้วสรุปไอ้แสงมันตายหรือยังทำไมบ้านเราชิบหายเพราะบอดี้การ์ดลูกตลอดเลยนะ คุณนายจะมาวิ่งตามลูกเหมือนสาวๆไม่ได้นะอะไรคุณนายนะหายากมากแล้ว เข้าใจไหมคุณนายเจ้าขา เฮ้ยคนที่ซื้อได้ด้วยเงิน ใครให้มันมากกว่ามันก็ไปสิ นี่โคตรสัจธรรมเลยผมรีบมาที่สตูดิโอเพื่อดูการแข่งขันแต่มันจบไปแล้ว ไม่ทันมาให้กำลังใจเมียเลยชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วนี่หายไปไหนแล้ว ทำไมผมไม่เห็นเลย เก็บอาการหน่อยท่านประธาน ถ้าผู้แข่งขันท่านอื่นมาเห็นมันจะดูไม่ดีนะ อย่าให้มีข่าวเช้า อย่าให้ศัตรูเห็นคนสำคัญ ไม่งั้นมันตีที่แข็งไม่ได้ มันก็จะตีที่อ่อนจำเอาไว้ภูที่ผ่านมา แกใช้ชีวิตคนเดียวแกเก่ง ก็เก่งแค่คนเดียวแต่ตอนนี้แกมีสิ่งที่ต้องปกป้องแล้วคือเมียและลูกจะทำอะไรเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะ คุณนายเจ้าขาที่เดินตามผมมารับไหว้จากทุกคนและส่งยิ้มให้ทุกคนอย่างเป็นมิตร มิจฉาชีพนะสิม้าผมเนี่ยสร้างภาพเก่งชะมัด ผมรู้แล้วว่าผมชั่วเหมือนม้า เหมือนป้าแก่นนู่นมาเหมือนฉันทำไม ฉันเป็นคนดีนั่นพระแพงเดินมานู่นแล้ว ม้าผมผายมือรับพระแพงดีไซเนอร์รุ่นป้าเหมือนไม่ได้เจอกันนาน เมื่อวานก็เพิ่งจะเจอกันเองนะแม่คุณไหนวันนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังทีเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ยังไงหรอกนะเบอร์7ที่พี่จับตาดูอ่ะมีพรสวรรค์ก็จริงแต่ energy น้อยมากเลยนะเหมือนคนป่วยอ่ะฉันก็เลยใส่ไปชุดหนึ่งตอนนี้ไปนั่งร้องไห้แล้วเหรอมั้ง เก่งได้แต่ก็ต้องมีใจฮึดด้วยนะนี่อะไรทำตัวเหมือนคนป่วยรอบนี้ผ่านรอบหน้าจะไปสู้ใครเขาได้แล้ว ด่าเธอเหรอ ครับ ผมส่งยิ้มให้คุณพระแพงด้วยใจที่บริสุทธิ์อยากจะตบปากแบบบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเจือปนเลยล่ะตบเฉยๆไม่มีอะไรแอบแฝง แต่มาผมเหมือนจะรู้รีบหยิกแขนให้ผมรู้สึกตัว ค่ะ คุณภูคะ มันน่าด่าไหมล่ะคะคนเขาแข่งขันสู้กันเอาเป็นเอาตายนี่มาทำตัวเป็นนางเอก เธอคือคนที่ทำชุดเจ้าสาวให้พัชชาเลยนะเธอเก่งขนาดนี้ทำไมถึงไม่เต็มที่กับมัน ถ้าม้ามืดไม่เต็มที่สักวันก็จะมีม้าที่เร็วกว่าค่ะวันนี้เข้ารอบค่ะ ผมไม่ใช่คนที่มี EQ สูงซะด้วยสิ ม้าคุยไปแล้วกันนะ ความอดทนของผมไม่สูงพออ๋อ และอย่าทำให้ผมเห็นเด็ดขาด ผมมันเป็นพวกคลั่งรักน่ะ เพราะว่าถ้าผมเห็นหรือได้ยินเองได้เจอกับผมแน่ ผมไม่ได้รักสงบเหมือนเมียผมหรอกนะจะบอกให้ พี่เจ้าขาน้องภูเขาหมายถึงอะไรนะคะแพงไม่เข้าใจ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะคนอย่างมันพูดขนาดนี้แล้วมันเอาจริงแน่ <laughs> ขนาดรันโดนยังร้องไห้มาแล้วเราไปคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเนอะลูกชายพี่ไม่ได้นิสัยดีขนาดนั้นหรอกนะ ด้านลินิน มาบอกว่าฉันไม่เต็มที่อย่างนั้นเหรอ ฉันเต็มที่แล้วเว้ย ฉันปาดน้ำตาทิ้งความอ่อนแอ เอาไว้ในห้องน้ำแล้วออกมาหาพี่รันที่มองฉันด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรนะคะน้องนินทานอะไรหน่อยนะท้องว่างจะไม่ดีนะ พี่รันมีสีหน้าเป็นห่วงฉันมากเลย ฉันคิดว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่รันฉันจะต้องทำยังไง ฉันรักพี่นะ ฉันเดินเข้าไปกอดพี่รันที่ยังทำหน้างงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเพิ่งกินไปเอง เขาอยากให้หึดมากกว่านี้ ได้เลย อีก2 วันเราได้เจอกันแน่ อะไรก็ได้ แต่มาบอกว่าฉันไม่เต็มที่ไม่พยายาม อันนี้ฉันยอมไม่ได้ ฉันกับพี่รันเดินออกมาจากห้องน้ำก็สวนกับอีเยลลี่ ที่คอยจิกกัดฉันอย่างกับหมา หมาฉี่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรอกยะฉันยืนบังประตูห้องน้ำไม่ให้เยลลี่เข้า ใจจะขวางยีนี่ฉี่แตกตรงนี้ไปเลย ถอยไปสิอีนี่ นี่ อย่าปากแซบให้มากนะ เมื่อก่อนแกอาจจะข่มฉันได้ แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้ เลิกแขวะฉันให้เสียความมั่นใจได้แล้ว วิธีนี้มันเก่ามากแล้ว โดนด่ามายังเสือกไม่เจียมอีกนะ พูดจบแล้วใช่ไหม ถอย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องถอยด้วย ไม่ถอย ฉันฉีกยิ้มกว้างๆให้คนที่อยากจะเข้าห้องน้ำจนตัวสั่น ฉันเพิ่งจะเข้าใจตอนนี้ว่าคนที่มันโดนกดขี่มาตลอด เวลามันได้ไพ่เหนือกว่า เพราะยีนี่มันอยากเข้าห้องน้ำ มันรู้สึกดีแบบนี้นี่เอง แต่พอฉันไม่ยอมถอย ไอ้คนที่ปวดจะทนไม่ไหวพยายามจะเข้ามาผลักฉัน ฉันเลยตะแคงตัวให้เยลลี่ถลาไปจับกบในห้องน้ำ แต่นอกจากเธอจะไม่เข้ามาเอาคืนฉันแล้ว เธอยังรีบวิ่งเข้าห้องน้ำแบบคนหนีตาย <sighs> สบายใจแล้วค่ะพี่รันค่ะปะ นับวันน้องนินยิ่งร้ายเหมือนคุณภูนะคะ แกงแค่นี้พอเหรอคะ พี่เห็นยายนี่เบะปากใส่น้องนินตลอดการแข่งขันเลยอะรีบเชียวสงสัยจะปวดหนักค่ะ <laughs> แค่นี้ก็เล็ดแล้วละมั้งคะ ฉันกับพี่รันเดินไปหัวเราะไป จะไปเจอคนที่ยืนดักรอเราอยู่หน้าซอยห้องน้ำ ผู้ชายท่าทางแปลกๆที่โผล่เข้ามาหาฉัน จนทำให้พี่รันต้องดึงฉันมาไว้ข้างหลัง หลบไปเลย กูไม่ได้มีธุระกับพวกหมาแบบมึง ผู้ชายคนนั้นใช้มือผลักหัวของพี่รันจนไปชนกับกำแพง เลือดสีแดงไหลซิบ เอ้ยนี่มันมากเกินไปแล้วนะ ฉันวิ่งไปประคองพี่รันแต่กลับถูกผู้ชายคนนั้นกระชากแขน จนเกือบถลาไปกับพื้น ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ มีโจรกระชากกระเป๋าค่ะ ฉันตะโกนให้คนแถวนั้นช่วยแต่ไม่มีใครเลย เพราะคนทยอยกลับกันหมดแล้ว แต่ไม่น่าจะมีใคร ได้ขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันถูกลากโดยชายฉกรรจ์ตัวเหม็นเหงื่อจะอ้วก พี่รันที่วิ่งมาช่วยทำให้มันพยายามที่จะบันดาลโทสะที่โดนพี่รันเข้าขัดขวางทำผู้หญิงแบบนี้ไม่ดีมั้งครับ เสียงของคนที่เข้ามาช่วยทำให้เรามีรอยยิ้ม พี่สองมาทันเวลาพอดีเลย มุมเนี้ยโคตรเท่ แต่ โดนเขาจับตีเข่าทีเดียวตัวงอเลย เอ้ยมันได้เรื่องไหมเนี่ยแม้พี่สองจะพยายามสู้แต่ขนาดตัวมันต่างกันมากเฮ้ยมึงนี่ตัวอะไรวะทำไมเตะไม่เข้าเลยอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ สองมันน่าจะเป็นพวกทหารรับจ้างนะพี่รันวิ่งเข้าไปช่วยพี่สองที่กำลังโดนอัด เดี๋ยวสองคนนี้คบกันเหรอ ไม่ไหว คิดไม่ออกจะอ้วกอ่ะอยากเผือกก็อยากเผือกแต่ตอนนี้ เฮ้ยมึงถอยไปดีกว่านะพวกกูมีกันเยอะมันจะเสียเวลา มึงหมายถึงไอ้สวะพวกนี้เหรอขอโทษนะกูเก็บเรียบหมดแล้วจะเอาเมียกูไปตัวตัวกับกูเปล่า เสียงของคนที่เดินมาพร้อมกับบอดี้การ์ดมากมายกับชายฉกรรจ์ที่หมดสติเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ผู้ชายคนนั้นปล่อยให้ฉันเดินตรงไปหาภูเหมือนกับพยายามจะหนีมากกว่าที่จะสู้พี่สองยังเตะต่อยมันไม่เข้าเลยแล้วแฟนฉันอะจื๋ย อึก ดอกเดียวไอ้ผู้ชายคนนั้น ลงไปนอนสลบสลายเลยทำได้ไงวะมีแต่เสียงแปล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 ของไฟฟ้าแรงสูง อุ๊ยตายอ่อนจังเลยขอโทษทีนะ ฉันไม่ได้บอกแกว่าฉันจะสู้มือเปล่านะ ช็อตไฟฟ้าเลยเหรอเจ้านาย พี่สองหันไปมองคนที่เล่นขี้โกง แกยังเอามันไม่ลงเลยแล้วฉันจะเอามันลงได้ยังไงในการต่อสู้คนที่ตายคือคนที่แพ้นะและผู้ชนะทำทุกทางนั่นแหละนะ แล้วฉันก็ไม่เคยแพ้เพราะฉันเป็นคนดีที่น่ารักลินินขาเรามีผู้ชมที่ไม่ได้รับเชิญรอผู้ก่อนนะผู้จะต้องไปจัดการก่อนแฟนฉันถอดสูทออกแล้วส่งให้พี่สองถือเอาไว้ก่อนจะเดินไปทางห้องน้ำหญิง ฉันถ่ายเอาไว้หมดแล้วพวกแกติดคุกแน่เสียงของเยลลี่ที่ถือกล้องมาอย่างผู้ชนะ โอ้ยินดีด้วยนะ ฉันก็ ผู้ปรบมือให้กับการท้าทายของเยลลี่ก่อนจะก้มลงไปกระซิบอะไรสักอย่างข้างหูเธอเพียงแค่นั้นเยลลี่ก็ยอมให้ภูลบคลิปในโทรศัพท์แต่โดยดี ไอ้สารเลว จำไว้เยลลี่ ฉันเล่นตามกติกาเสมอแต่ถ้าใครคิดจะเล่นสกปรก บอกเลยฉันสกปรกได้มากกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องดีกับคนทั้งโลกอย่าคิดจะเล่นเกมเหนืออยู่แบบนี้ให้ฉันเป็นคนดีแบบนี้แหละดีแล้ว ฉันอยากเป็นคนดีให้เมียเห็นอย่าบีบให้ฉันต้องร้าย สองครับพรุ่งนี้โอนเงินให้เยลลี่ด้วยนะเป็นค่าปลอบขวัญนะ น้ำเสียงทะเลนที่หันมาหาฉันพร้อมกับรอยยิ้มมันทำให้ฉันยิ้มไม่ออก ฉันไม่เคยเห็นภูมุมนี้เลย นายน่ากลัว คุณภูจะให้โอนเงินให้เธอเท่าไหร่ครับว่าแต่ทำไมต้องให้ พี่สองสงสัยเหมือนฉันเลยทำไมต้องให้ ให้ฉันบ้างได้มะ เป็นค่าที่เธอยอมลบคลิปน่ะ สองพารันไปทำแผลก่อนเธอเลือดไหลใหญ่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนจะไปนะคะ พี่รันวิ่งไปเตะที่ร่างของคนที่ไร้สติอย่างแรงซ้ำแล้วและซ้ำอีกหลายที พอแล้วรันเดี๋ยวมันตื่นนะมันน่าจะเก่งน่าดูเลยแต่แค่ฉันเก่งกว่า นายขี้โกงอะ เมื่อกี้ตกใจลืมไปเลยว่าจะอ้วก ไม่ไหวแล้วอ้วกจะพุ่งแล้วอะ ฉันรีบวิ่งไปหาต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดแล้ว ภูรีบวิ่งมาลูบหลังให้ฉันพร้อมกับพี่รันและก็พี่สองเป็นการอ้วกที่คนให้กำลังใจเยอะดีจัง โอ้ยน้องนินคะหมดไส้หมดพุงเลยนะเนี่ย อ๋อ พี่รันคะ ฉันจะถามว่า พวกพี่คบกันเหรอ ฉันหันมองพี่รันกับพี่สองที่มองตาหลบตามองหน้ากันหลบตากันไม่มีใครพูดอะไรใช่ค่ะ พี่รันตอบเหรอฮึแฟนฉันเองอะตอบแทนพี่รันเฉยเลย แล้วพี่สองเคยนอกใจอะถ้าเขาทำกับพี่รันจะทำยังไง ฉันยังไม่ทันได้อ้าปากพูดหรือถามอะไรภูก็เลยพี่สองให้พาพี่รันไปทำแผล เอ้าไปไหนยังไม่ทันได้ ยังคุยไม่ทันจบเลย ภู เขาคบกันนานยังอะถ้าพี่สองนอกใจพี่รันนะ ฉันจะตัดจูมันให้เองเรื่องนี้เธอให้รันเป็นคนตัดสินใจเองเถอะนะ ลินินขา ฉันจะไปส่งเธอที่บ้านมา ฉันไปธุระก่อนนะคะแล้วจะมารับกลับ ไปนอนที่คอนโดด้วยกันนะ ได้ค่ะ ว่าแต่จะไปไหนอะ เอาของไปส่งให้ป้าไงก็บอกไปแล้วนี่ กลับไปบ้านนอนเยอะๆนะหมอบอกว่าเธอต้องนอน15 ชั่วโมง ภูไปหาหมอมาตอนไหนอะ อ๋อหมอนาทีน่ะ นั่นมันจิตแพทย์นี่คะ ฉันไปหาหมอรักษาโรครักเมียมากเกินไป ปะกลับบ้านกัน อะไรอ่ะกินยาไม่เขย่าขวดหรือไงร้อยวันพันปีไม่เคยบอกรักแต่นี่ แบบนี้มันก็เขินดีเหมือนกันฮะ แล้วไอ้โรครักฉันมากเกินไปเนี่ยที่จริงไม่ต้องรักษาก็ได้นะฉันพร้อมจะอยู่กับโลกนี้ไปตลอดชีวิตเลย กลางดึกคืนนั้นเอง หน้ารถของอินทราที่กำลังขับกลับบ้าน กลับถูกปาดหน้าด้วยรถของใครคนหนึ่งที่ไม่ติดป้ายทะเบียนทำให้คนที่นั่งอยู่ในรถตกใจแม้ตัวเองจะยังกอดหญิงสาวรุ่นลูกอยู่ในอ้อมกอดก็ตาม ใครวะ แม่งไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร เสียงสบถด้วยความไม่พอใจทำให้หญิงในรถมองมาด้วยความชื่นชม ป่าอินของน้ำหวานเก่งที่สุดเลยแล้วค่ะเพียงแค่ขายาวของชายหนุ่มก้าวลงมาจากรถคนที่เก่งเมื่อครู่ก็ไม่เก่งอีกแล้วสั่งให้คนล็อกรถทันทีใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มของแขกผู้มาเยือนทำให้หัวใจที่สั่นกลัวของหนุ่มใหญ่ร่างท้วมเกิดอาการลุกลี้ลุกลนทำอะไรไม่ถูก เสียงเคาะกระจกรถมันยิ่งทำให้อินทราสติแตก มันจำได้มันจำได้แล้วแน่ๆอย่าเปิดนะไอ้ชัยห้ามเปิดเด็ดขาด คำสั่งของอินทราไม่เป็นผลเพราะชายหนุ่มที่เดินมาพร้อมกับไม้เบสบอลมองเขาด้วยรอยยิ้ม ป๋าขา ขอโทษนะคะ เขาจ้างหนูมานะคะ หญิงสาวที่อินทรากอดกดเปิดประตูรถแล้ววิ่งลงจากรถทันทีทำให้คนที่เอาแต่สั่นหน้าเหวอไปเลย อินทรา จะตะกายมาปิดประตูรถแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้ว ยาฮู ได้เจอกันสักทีนะ ถนนเส้นนี้คุ้นๆไหมครับ คุ้นสินะ ถนนที่คุณส่งคนมาส่งผมลงนรก มันไม่มีใครเลยจริงๆด้วย แบบนี้ใครจะมาช่วยกันนะ ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้ทำ อาการสั่นกลัวของอินทราทำให้ภูมาต้องยิ้มออกมาเพื่อให้เขาใจเย็นๆ งั้นเรามาคุยกันหน่อยละกัน ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ ไม่ต้องกลัวนะ ผมเป็นคนใจดี ในเนี้ยมันเหวี่ยงไม้เบสบอลไม่ได้ ใช่ มันแคบเกินกว่าจะเหวี่ยงไม้เบสบอลได้ ภูมาเลยใช้วิธีกระแทกไม้เบสบอล ลงไปที่จุดอ่อนไหวของผู้ชายแทน เสียงร้องโหยหวนของคนที่หน้าเขียวเพราะอาการจุกนั้น ทำให้ภูมาต้องยิ้มออกมา บอกแล้ว บอกแล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ไม่ได้รักสงบนะคะ ชอบจังเลย ผู้ชายร้ายๆ ตอนนี้พี่ภูเข้าหมวดโหดแล้ว เพราะว่าคุณป้าไม่อยู่คอยคุมประพฤติ แบบนี้พี่ภูจะโหดได้ถึงไหนนะ แล้วพวกนั้นจะเอาคืนยังไง มันจะต้องมีการเอาคืนแน่ๆอ้อแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้นะคะ แพ็กดีใจมากๆเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ